ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับเออมันต้องใส่กางเกง
ต้องใส่กางเกงมานะ
อันนั้น
เร็วจะไปแล้วอีกทีเดียวพอ
เออ
หิว
ฮะ
หิว
นั่นแหละ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
แต่ที่นี่แม่งลุยไปหน่อยนะบาง
ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่ง
เด็กดำ
สอง
เออ ไปลูกไปกลับบ้านเลยไป
ป้ากลับบ้านได้แล้วขอบคุณค่ะก่อนหันไปขอบคุณค่ะพี่ก่อนลุกขึ้น
เออ
ไปขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ยกมือด้วยขอบคุณเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณขอบคุณนี่ <laughs> ขอบคุณนะคะ
ไป
บางเดี๋ยวมันพุ่งลงไป